มันจะเอามันไปนั่งมือถือเอาไหน มันใส่บ่ได้ มันชอบมันใส่บ่ บ่ใส่บ่ได้มามันเห็น
มากินตำบักหุ่งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินส้มตำปิ้งปลาหมอ เอากินกิน
อ้าวกินกินเห็นไหม
ในพักให้ผัว
แสบมือแห้งก็แสบมือ
อ้าว พักค่ะ อันนี้บาทมาเด้อมาเด้อ แล้วสินั่งใส่ได้บ่ อยากอิ่มพี่น้อง ยุบใส่ไหมซะมันสีขี้บ่เป็นหยังดอก ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาหมอปลาหมอยังปิ้งอยู่มาบ่ทันได้ฮอด ปลาหมอสิกินน้ำดังอันนี้กินส้มก่อนเด้อพี่น้องมาเด้อมากินส้มนำกัน
ตำบักหุ่ง
ส้มบักหุ่งค่ะกินบ่ได้บ่ได้ติ เป็นจั่งใดเดะบรรยากาศดีเพิ่นอยากหยุดงานเนาะเจ้านี่
โอ้
ยามบรรยากาศร้อนๆเพิ่นบ่อยากหยุดบอก
เอาคือบอกไปเนี่ยค่ะ
ยามมันให้ได้มาแล้วยามบรรยากาศร้อนๆบอกให้หยุดก็บ่หยุด อากาศเย็นนะ
อากาศเย็นถึงยศเลยดิ
เออคือว่าแล้วก็แม่นแต่ว่าได้บรรยากาศเย็นนอนตอนนอนนะ
เวลาเมื่อยมันบ่ได้บอกได้ว่ามื้อนี้อากาศเย็น
มันบ่ได้ว่ามันอันนี้นะ
เมื่อวานนี้น้ำตาลบอกว่าแม่แม่เอาลูกอันนั้นมาจากไหนนะ หนูอยากกินอีกถ้าหนูอยากกินก็ไปเอากับป้าโบสิค่ะปะ
เป็นตะคริว
มากันน่ะ
ลูกอีหยังลูกอีหยัง
อันเดดูบักละหมดค่ะมันมีมันเอาเขาถือไปหน่วยหนึ่งในเมื่อวานนี่ค่ะ
นี่เด้อิหยัง ผักชี
ก็บอกว่าให้เอามือให้เขากิน
มันหวานโพด
มื้อนี้อากาศเย็นเย็นเย็นเด้อ อากาศเย็นเย็นพักกันกินตำบักหุ่งสามคนกัน
อืม
เย็น
แต่สแตมเพิ่นบอกเลขมาถึงได้แล้วนี่วันเมื่อคืนนี่ แม่
แม่นแล้วดวงเจ้าเนาะ
สามสองสองเพิ่นว่าห้วย
จัดไปซะนะ
ตัวเองก็ว่าหายมันพร้อมตีมคือบอกกูแต่ตัวเก่านี่ เอาก็หน้าเพิ่นว่า คนดวงเฮงนะคะ
ผักชีขาว
YouTube ก็จะปังแล้วนี่
หวานก็ได้เกิด เงินจะเกลือจักอันหยังเพิ่นว่าแต่
โอ้ย นอนเที่ยวเป็นเป็นตะคริวแต่มื้อคืนนอนบ่ได้อันนี้
ความเมื่อเบิด
ใส่กอขาวมา
ได้กระติก
เดี๋ยวสินั่งทางไหนเนี่ย
เธอจะนั่งเสร็จแล้ว
เออลองข่อยสิเบิ่งบังสิเห็นบ่ มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งบรรยากาศหนาวหนาวทางนี้เด้อสิสู่บ้านเฮาได้อยู่เด้เนาะ ทางบ้านเฮาแต่สิหนาวอู้อยากอยากอยากอืมอยากเบื่อบ้านเด้หาบรรยากาศหนาวๆห่มผ้านุ่มๆนะพี่น้องห่มผ้าห่มผ้าบ้านเฮาเนาะแต่
หนาว เบิ่งผักกะเดาจักหน่อย ผักกะเดาไผหมดเอาก่อนเด้อ
กินโนดกินโนดข่อยจะซื้อมากิน สิกินดิบด้วยกันเด้อบ่
อืม
อืมเอามากินโลด แต่ท่านได้ลวกแล้วจ้ะ ตำบักหุ่งไส้ตัน
กล่องเด้เนาะ
เห็นบ่ได้เบิ่งกันเด้อ โอ้ยบักกะทินก็มีพี่น้องเอ้ย
เอา
บรรยากาศน่ะนอนสบายรับสบายข่อยต้องกินยาพุ่นเด้ข่อยฮะ ข่อยจึงสิรับ อ่ะบักกะทิน มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินส้มบักตำอู้จะมาแข็งแต่ข้าวคุณ
บ่ได้ไปดื้อเอาเขาตู้เย็นนึ่งเอาเขากองอากาศมันเย็นเย็นอุ่นอันนั้นไว้เมื่อเช้ายังข้าวเดียวนี่
อืม
เห็นมันสิบบาทก็ได้ว่าซื้ออันเนี้ยอ่ะ
ว่ากินผู้เดียวได้ปะเนี่ยแต่ตัวบ่มีหมู่กินนะ
ตักอีกติฮะ เดี๋ยวก็จะกินอิ่มเดี๋ยวมากินกับผัวอีก
อืม
เจ้าบ้าน
กำละยี่สิบ
คือจ้ะ
ไปค่ะ
สิฮู้ว่าหมูมันเท่าใดเนาะมันจะสิได้
กินก่อนยิงไล่อีก
อีหยังวะสามร้อยสี่สิบบาทโอ้ยกินโดดข่อยเจ้าที่ได้เป็นทัดข่อยนะ ข่อยมันข่อยบ่อยากกินข่อยหาเวลาเฮ็ดเนี่ยแล้วข่อย
ไป รอ
เฮ็ดคือยุแล้วข่อยกินได้เจ้าก็อยากให้แต่ข่อยกินได้
กินบ่ได้ไปกินน้ำครัวอีก แต่บ่มีหมู่
<laughs> อย่าไปกินน้ำผัว เอ้ย
นะ
อย่าไปกินน้ำผัวมันนะ
กินน้ำเราก็บ่แซ่บแล้วฮะ แล้ว
กินกับผัวกับถ่ายคลิปได้ไหม
สองร้อย
อืมอืม
สองศูนย์สอง บวก ยี่สิบ บวก สี่สิบ
มันก็มีแต่มีแต่แม่งนะโต
บวกสิบบาท เบิด เหลือสาม
คมบ่
สิบบาท
เมื่อคมแล้วเมื่อเขา
อืม ยังขม
เรา เมื่อไปว่าอย่าคม
แต่ถ้าพอได้เส้นพอดีไปสิเส้นอยู่
มันปะ เราก็มาซิมอยู่พี่แล้วอยู่ห้อง
มันสิชิมดูไปเลย อืม
ออกไว้ อยู่เรือนอยู่นาคือบ่ทันออก
อิหยัง
เหนือผักกะเดา
ถ้าจะปลูกโดยเฉพาะเนาะหมดหนักหมดขาดเลย
บ้านพี่ก้องเนาะแต่เรามันแล้วนะโก
มันไม่เหรอ
บอก
อืม
แต่ว่าต้นสะเดาตอนเข้าไปมันหันได้ได้เลย
ได้ที่เราของโมมีแต่เรามัน
บอกบางหันแล้วไปเอาอยู่ใช้จ้ะ
ผมปีจังแบบเอาอยู่ใส่เลย
บอก แต่ว่าไปเรียนบ้านนี่หนาหนาวสะเดาคุณ
ไปเลย
เพื่อนกับเพื่อนไปตามไปเที่ยวอยู่เห็นอาการเปิดเทอมมาให้ไปจ้าเออ
บอกมันมันหายอ่ะ หายว่าสิไปบ่ไปจะเสือ
มันสิไปซักผ้าเมื่อยกะด้อ ถูกกับอากาศมันแหน่ ยี่สิบสององศาเนาะ
มันเย็นบ่อยู่ตรงองศา
เย็นแล้วอยู่ไส
ผมไม่ได้อาบน้ำแล้วมึงค่ะ
อยู่บ้านนอก
ยี่สี่เอ้ยกูอาบกันเด้อ
อยู่บ้านนอกหนาวบ่หนาวเด้อ
อืมมันลงน้ำกูอยู่บ่
ต้องมาหาอีพ่อบ่
มีมีบ่ได้ออกจากเรือนบ่
มันออกบ่ได้ คันลมมานี่
ออกบ่ได้โลก
บ่น้ำมันท่วมปีเนาะ
ทั้งแคบทั้งหน้ามันแตกเบิดแล้วอีนี่นี่
อืม
มันต้องซื้อครีมอาบน้ำแล้วทาครีมให้มัน
กินเล็กน้อยจะซื้อมาให้อยู่บ่
เออ
กินข้าวผิวอ่ะตอนเช้าเบบี้มาน่ะ
แม่มัน
เห็ดอะไรอ่ะ
คันอบตแฮ่งเริ่มเซิเริ่มเซิงอยู่
อืม แล้วคิดนานว่ากองน้อยๆบ่เดี๋ยวผักกล้อง
น้ำแฮ่งบ่อาบบ่อยากอาบให้ลูกเดะเพิ่นนั่น
เดี๋ยวผักกินข้าวผิวมาอีแม่
คือค่ะ
ขี้คร้านอีบ๊อบขี้คร้านอาบน้ำบ่ให้ลูก
ใช่บ่
เจ้าของบ่อาบสิเฮ็ดให้ลูกบ่อาบน้ำนำอยู่น่ะ
อุ่นน้ำอาบน้ำหนาหนาวค่ะ
บ่ไปอาบน้ำหนาวมันเฮ็ดให้เราแตก
อยู่น้ำหอยจนปอดบวม
อืม
ยังแต่อาบน้ำ
อัน บักกงมันคือเป็นผักกองน้อย มันคือเขาอยู่ไง
ผักดีด่ะอย่ามาชวนข่อยได้อย่ามาเอิ้นข่อยแล้วผมว่ามีเงินจะได้ไปขายโตได้นะขายทอดได้
อ่ะ
น่ะ แล้วก็เห็นเจ้าภาพเขาก็บ่อยากไปนะ
อะไรนะ กล้อง ขึ้นทับผิวหัน
เอาเห็นบ่
อืม
เห็นบ่
อืม
ไปแล้วเช่าแล้วบ่ได้พาเมื่อในเด็กบ่พาไป
เมื่อที่ไหน
ที่เช่าหา
ต้องหาสิมาฮอดอยู่วะ
บ่เช่าหาเดือนน่ะ ดูหนัก
พวกมันพวก
นี่จ่อยมาก
พวกช่องพวกเมียเพิ่นกับช่องลูกเพิ่นน่ะไปฮอดบ้านเพิ่นเลยดังพอจ้ะ
อืม
อืมทำว่าแต่ถ้าบ่บอกบ่กล้าวเพิ่นเนาะยังถึงเลย
ไผ
สิมาเมื่อแล้วฮะ
มาเจ้าเลยโทรหาเพิ่นว่า เอ้ยมันขี่รถขับสะพานพวกมาฮะ เนี่ยพวกกับเมื่อบ่ได้บ่นะเพิ่นเพิ่นเห็นอันไต้ชุดปลาหมึกอยู่นะ
เออ
ว่าจะได้นี่ถ่ายอยู่เพิ่นว่าอะไร
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อต่อบัตรเลยเนาะ
อืม
มันกินสมนะแต่มาคือเขาคือเขาไปแซ่บเลย อาจจะได้แห่งอยากปากไป
ไปกินยาบักอาบยังอยู่บ่ล่ะ มากินแต่กาแฟซื่อๆยังขนาด กาแฟก็สิเบิดแต่สิบซองมาสิบห้าซองสามคน เบิดแล้วบ่
ลองคนเลยคนที่เราคนเลย
ลูกมึงมึงกินแล้วก็ลง
บางที่มันหนึ่งหัวกินสองสองสองซองพอ
ซองละยี่สิบเก้าบาทได้มาหารลงบวกลบคูณหาร ถ้าเขาซื้ออันนี้อันนี้อะไรยี่สิบเก้า
ซอง หนึ่งก็ซอง เป็นเสาแรกเสาเย็นพี่ก็เสี่ยงเลิกง่ายมากกินเลย จะบากินข้าวหมกเลย แล้วนั่นฮะ
กรอบ
อืม มันคือแบบกินข้าวมันสองอัน
เจ้าหนึ่งยี่สิบบาทน้อยเดียวทำในยี่สิบบาททำครึ่งหนึ่งของสิบบาทของสามครึ่ง
อืม เฮ้ยที่ป่านี่มันก็เขาบอกเขาให้มันได้ได้เขาบอก
คนไอ้เจ้ากันแล้ว
ยันจะเอา มันค่อยเจ้า
เจ้าอันบริเขาบริตัดแบบนี้เขาแบบตีออก
เขาบอกออก
คือว่า เอาใส่ใส่บ่ใส่ก็เอามามือแดงกระดับมือเอาได้ใส่
ขายของเยอะมื้อเช้า
จากไปบุญเงินบุญเหลือ
พาพี่น้องพาสแตมมาย่างตลาดนัดเนาะเพิ่นไปจับตุ๊กตาอันหนึ่งตุ๊กตาเป็นสิเป็นมือสอง ป๊าข้อยก็คิดว่ายี่สิบบาทไปจับเบิ่งพันห้า ป๊าข้อยให้เพิ่นถอยจ้าโดดได้ค่ะ ไปก็ฟันหาพู้น เออมาจากโรงเรียนก็พามาย่างตลาดนัดเลยเนาะ อยากได้ก็ตาถึง โอ๊ย ข้อยก็คิดว่ายี่สิบบาทนะเป็นตุ๊กตามือสองเป็นแบบหุ่นยนต์น่ะ ซุปเปอร์แมนสไปเดอร์แมนน่ะนะ ไปจับเบิ่งพี่อันเท่าไหร่พันห้าป๊าดติโธ่ ถอยจ้าโดดพี่น้องเอ้ย กูก็มักหาเอาแต่ของเล่นไปย่างไปลูก ย่างย่างย่างบ่ได้ย่างหาหยังเลยหาแต่ของเล่นของเล่นตะป๊อตะแป๊ะมือสองก็ยังแพงเฮ้ยพันห้าขนาดมือหนึ่งก็ยังบ่เคยซื้อ ถึงดอย ให้เพิ่น มือสองหั้นติเจ้าพันห้าพู้น สามคู่สี่สิบบาท สิบห้าคู่ โอ้ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มันเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องก็ไปจับเบิ่งเนาะพันห้าเพิ่นว่า เลือก นี่อันละยี่สิบบาทพี่น้อง อันนี้อันละร้อยอู้จักแม่นอิหยังข้อยก็บ่เข้าใจป๊า ได้แล้วบ่ เรื่องมาก เธอดูตามป้ายนะคะราคานะ ดูตามป้ายนะ เธออย่าไปหยิบของมันแพงนะ แม่ไม่มีตังค์ซื้อให้นะ เพื่อสิได้ก็เรื่องมากเรื่องมากสแตมป์นี่ ซื้อไปก็บ่ค่อยเล่นดอกพี่น้องมีแต่ก็ถิ้ม เอาขึ้นไปฮอดถือบิดจากตลาดได้ก็เริ่มสิถิ้มแล้วขึ้นฮอดห้องก็บี้ถิ้ม จับเอา จับเอาโทรศัพท์แล้วก็ของเล่นที่ซื้อไปก็ถิ้มซ้ำ จักแม่นหยังบ่ให้เอาก็บ่ได้ให้ เร็วๆเร็วๆ สามชั่วโมงผ่านไปยังบ่ได้หยังเลย ให้ยังแต้มเร็วลูก โอ้ เพื่อสิเลือกของ เพื่อสิเลือกได้แต่ละอย่าง เอา บ่มักก็สิเอา บ่มักก็บ่เอานะ เอาเลือกเข้าไปบ่มักก็ตัวละห้าสิบบาทจานเพิ่นเก็บเพิ่นซื้อ <laughs> เพิ่นเลือกอะเพิ่นสิมาว่าตัวนี้บ่ให้เพิ่นเอาเด้อพี่น้องนี่แพงก็พอแพงเนาะของเด็ดมันเป็นสีอันนี้เฮ้ยจั่งซี้นี่ บ่ทันได้ได้ดอกบ่ต้องเบิ่งเพิ่นเลือกดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้จักเทื่อดอก